ลองกอง ลองกอง
ลองกอง
ลองกอง
ลอง
วันนี้มาขายลองกองครับ มาเปิดรถเปิดรถจากตรังเลยนะครับ ขายที่หน้าโรงงานนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้กี่ถุงนะครับ ดูอาณาจักรลองกองของผมครับ มาจากตรัง
นสิทธิ์ขับรถตรงมาจากตรังเลยนะครับ มาจากสวนลองกองสดๆหวานๆเลยครับ
สามโลร้อยเอาไปเลยถูกๆครับ หวานเจี๊ยบ หน้าจวบ เงี้ย
ทีมงานของผมก็ช่วยกันแพ็คลองกองใส่ถุงกันอย่างขมักเขม้นเลยนะครับ เพราะว่ามีคนโทรมาสั่งออเดอร์ไว้เยอะแยะไปหมดเลย กำลังขายสนุกสนุกเลย แต่ทว่า ฝนก็ได้ตกลงมาอย่างหนักเลยครับ บรรลัยแล้วครับงานนี้เราจะขายยังไงได้เนี่ย ไอเราก็เครียดกันหมดเลยครับ วัยรุ่นก็ว้าวุ่นกันใหญ่เลยครับ แต่ว่าก็มีคนเข้ามาซื้อกันตากฝนมาซื้อกันเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ ทำไงดีวะเนี่ย เครียดแล้วขนมาเป็นพันโลเลยครับ แล้วฝนก็ไม่มีทางจะหยุดลงเลยครับ หนักขึ้นไปใหญ่อีก แงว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 ปวดไหล่ไปหมดเลยครับ ยกลองกอง แต่ว่าก็มีอุปสรรคเข้ามาถาถมเข้ามาเป็นระยะระยะ การเป็นพ่อค้าขายลองกองครั้งแรกของผมจบลงแล้วครับวันนี้